สวัสดีค่ะ อยู่ด้วยกันกับช่องแม่เก๋เกษตรบ้านสวนเหมือนเดิมค่ะพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงเกี่ยวเขาเนาะค่ะมื้อนี้ตากข้าวค่ะพี่น้องหน้าธงที่สองเนาะค่ะนี่คือข้าวเหนียวนะคะที่เรายังไม่ได้เอาเข้ายุ้งฉางตากได้สองแดดละค่ะมื้อนี้ย่างมื้อเลี้ยงบายๆคอยจะก่อเขายุ้งฉางเนาะค่ะ หลังจากช่วงนี้ได้เก็บเกี่ยวข้าวเนาะค่ะพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาได้มาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งยากยากพี่น้องเอ้ยเทิงสีเฟียงเทิงสีเขาเนาะค่ะเทิงสีงัวค่ะพี่น้องช่วงนี้คนน้อยกว่างาน งานหลายกว่าคนค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะมื้อนี้มาพาพี่น้องมาเบิ่งอัปเดตเนาะค่ะว่าเฮ็ดหยังอยู่เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็นั่นเลย ตากข้าวค่ะ แดดแห้งแห้งตากข้าวอยู่หน้าคอกงัวเจ้าของนี่แหละค่ะ นี่ก็คือ ยุ้งฉางเก็บข้าวค่ะพี่น้องเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วเนาะค่ะ เอาเขาเก็บไว้อยู่นี่เนาะค่ะเฮ็ดเป็นยุ้งฉางไว้นี่เลยเนาะค่ะ เอาเขาถอยดากรถเข้าไปเก็บง่ายค่ะพี่น้องเวลาเอาไปสีเข้าไปง่ายบ่ต้องยกสูงให้มันยากเนาะเบิ่งนี่เขาพากันมาซะเขายายเขาไว้เนาะค่ะ ตากในพื้นที่เจ้าของก็สำบายเนาะค่ะพี่น้องบ่ต้องได้ระวังอีหยังมากมายไก่เฮาก็ขังไว้ตากไว้ก็ซะไว้แบบนี้เลยเนาะค่ะยามมื้อเช้าก็มากลับเขาซื่อๆบ่มีฝนค่ะช่วงนี้ จังแม่นดีแห้งค่ะพี่น้องจ๋า ลมหนาวมาแล้วเกี่ยวข้าวออกเบิดสุผู้สุคนแล้วเนาะค่ะช่วง ฤดูกาลต่อไปก็คือการเก็บฟางให้น้องวัวเนาะค่ะพี่น้อง เก็บฟางเก็บเฟียงไว้ให้งัวตอนนี้ก็ให้เพิ่น มาอัดเฟียงเนาะค่ะแต่รถก็ยังบ่ทันได้มาค่ะพี่น้อง ราคาเฟียง ราคาฟางปีนี้ ทางพี่น้องเป็นจังไดเนี่ยค่ะทางนี้เนาะค่ะเริ่มสตาร์ทที่สิบห้าบาทค่ะพี่น้องค่ะก่อนหนึ่งเนาะค่ะบอกคูโบตา กะสิแพงสิถือกะได้อัดให้งัวคือเก่าคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะพี่น้อง เฮากะต้องเฮ็ดไว้ให้งัวเฮานั่นล่ะ นี่ก็พากันไปเคลียร์เฟียงมาจักหน่อยเนาะค่ะรอรถเพิ่นมาอัดเพิ่นยังบ่ทันได้มากะเลยกลับมาคอกงัวค่ะ กะกลับมาเอาเฟียงให้งัวกินสักก่อนมื้อเช้ากินหญ้าไปแล้วยังบ่ทันได้ให้เฟียงยังบ่ทันได้เติมน้ำเนาะก็เลยพากันกลับมาค่ะนั่นไก่ออกมาแล้วนั่น ไก่มาแต่ไสน่ะนะ ใช่ว่าขังเบิดแล้วไปเคลียร์เขาซะเนาะปาดนี่สามสี่ตัวนี่ คน งัว กินอิ่มมื้อนี้บ่ได้ปล่อยขังคอกเวียกหลายเนาะค่ะคนเวียกหลายเลยบ่ได้ บ่ได้ปล่อยให้เพิ่นอยู่ในคอกกินหญ้า ก็เสริมด้วยเฟียงนั่นล่ะค่ะ ลมหนาวมาแล้ว ลมว่อยๆแต่แดดก็ร้อนร้อนคือกัน นี่ให้กิน ให้กินเฟี้ยงเฟี้ยงเก่าไปก่อนเนาะค่ะเฟี้ยงที่อัดมา ที่สั่งมาจากพิจิตรยังอยู่แค่นี้แหละค่ะนี่ยังอยู่สามก้อนเบิดแล้ว ต่อไปนี้ก็คงจะได้กินเฟี้ยงใหม่นานสะแล้ว งัวก็ได้ ว่าจะออกลูกเดือนนี้ก็ ท่านนี่มีวีแววอยู่งัวก็ได้ ยังกินได้อยู่นอนหลับอยู่ ช่วงนี้คือช่วงลงทุนเนาะค่ะให้กับน้องงัว อัดเฟี้ยง คอกเฟี้ยงกะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่พี่น้องเบิ่งค่ะเวียกงานหลาย แต่ก็ให้เหมาให้สร้างเพิ่นแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะมาเฮ็ดถ้ารอเบิ่งเนาะค่ะว่าสิออกมาในรูปแบบใด อีกจักเพิ่นว่าเฮ็ดประมาณสี่มื้อก็แล้วเนาะค่ะเพิ่นมีอุปกรณ์หรือว่ามีทีมสร้างของเพิ่นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเพิ่นมาเบิ่งหน้างานแล้วออกแบบกันแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวรอเบิ่งรอติดตามกันเนาะค่ะว่าสิออกมาเป็นในรูปแบบใด ลงทุนลงทุนช่วงนี้ เฟียงเฟียงนี่ก็งามนี่เห็นไหมเขาอัดเฟียงสามแดด เฟียงก็ยังขาวจั่วอยู่คือเก่าเนาะค่ะเบิ่งเฟียงเอามาแต่พิจิตรที่สั่งซื้อจากเพิ่นมา รอรถมาอัดเฟียงกะมาเฮ็ดเวียกเจ้าของซะก่อนเดี๋ยวจังกลับไปเนาะค่ะ เกี่ยวข้าวปีนี้ผลผลิตก็ถือว่า บ่ปานใดค่ะพี่น้องเพราะว่าขาดน้ำเนาะค่ะน้ำ ปีนี้ฝนบ่เที่ยวทางนี้ แต่ก็ยังดีเนาะค่ะที่ยังได้มีได้เกี่ยวข้าวได้กินข้าวใหม่นำเพิ่น เบิ่งงัวแม่นี่บักใหญ่เจินเทินเลยท้องก็ใหญ่เนาะค่ะกำหนดคลอดเพิ่นก็ธันวา เดือนหน้ากลางเดือนเนาะค่ะกำหนดคลอดเพิ่นแต่ท้องก็เริ่ม นี่คักแล้วเบิ่ง เห็นเฟี้ยง งัวเคยกินเฟี้ยงนี่เด้เฟี้ยง บ่ได้บ่ บ่กิน อ๋อไก่ไข่ใส่เบิ่งพี่น้องเอาเอาเฟี้ยงมาเนาะค่ะเอามาใส่ไว้ให้งัวในห้างไก่มาไข่ใส่งัวบ่กินเลยบัดท่านี้ก็เลยได้เอาออก มันก็สิเหม็นกินข้าวไข่ งัวก็เลยบ่กิน อันนี้ก็ท้องใหญ่พอปานกันคลอดกุมภาแม่ใหญ่ๆนี่ มื้อนี้เนาะค่ะจังได้ก็ต้องได้อัดเฟียงออก บ่อัดออกบ่ได้พี่น้องเอ้ยหน้าทั้งเทิงเพิ่นกันน้ำไว้ จากว่ากักน้ำไว้แนวใดเนาะค่ะ น้ำซึมน้ำรั่วไปใส่เฟียงค่ะพี่น้องค่ะพากันไปเคลียร์มาตะกี้นี่เนาะค่ะ กักน้ำไว้เพิ่นบ่ปล่อยน้ำไหมคะเพิ่นกะว่าเอาใส่หน้าเพื่อที่ว่าให้เฟียงมันเน่า ที่นี่มันผัดบ่แม่นติบาดนี้สร้างความเสียหายสำหรับเฮาเนาะค่ะเฮาคนเลี้ยงงัวเฮาสิเอาเฟียงจังซี่ น้ำมันซึมไปเจ้าของนาเพิ่นก็บ่มาเบิ่งเนาะค่ะ เฮาแก้ไข ปัญหาโดยการที่ไปเคลียร์เฟียงขึ้นไว้ค่ะให้รถเพิ่นมาอัดเลยมื้อนี้ ขึ้นไว้หม้องโคกเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมื่อยเฮานี่ล่ะประเด็นมัน เฮ็ดงานซ้ำซ้อนแทนที่รถเพิ่นสิได้แล่นอัดได้เลย อันนี้ก็ย่างมาแก้ปัญหาน้ำเพิ่นไหลไปเนาะค่ะ ปัญหาโลกแตกพี่น้องปัญหาหมู่นี้ แก้บ่หายดอกค่ะ เบิ่งงัว นอนกินอิ่มแล้วนอนน้องปีใหม่ได้เข้ามาอยู่นำ น้องๆในนี้เนาะค่ะ เอาไว้ทางนอกเพิ่นก็บ่ค่อยได้กิน หญ้าปานใดเนาะค่ะหมู่โตใหญ่ๆก็ซนเพิ่นก็เลยเอาเข้ามาไว้ในนี้ งัวน้อยตัวนี้กินดีดี ขี้หาดหัว ดาวกระจายซะละทั้งนั้น มื้อนี้ก็คาดว่าน่าจะอัดหน้าอยู่สองธงเนาะค่ะ อัดคิดว่าน่าจะได้บ่ต่ำกว่าสองร้อยอยู่ดอกเบิ่งลักษณะจากเฟียงแล้วสองร้อยสามร้อยบ่ขาด อัดเอาเฟียงเจ้าของซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่พอเฮาจั่งสิไปหาซื้อหน้าใกล้ๆอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องเพื่อที่จะเอามาเก็บไว้ในโกดังเฟียงเฮา เก็บไว้ตุนไว้เพราะว่า รองรับงัวที่กำลังจะคลอดมาอีกหกเจ็ดตัวค่ะพี่น้องเฮาต้องเตรียมเตรียมเฟียงไว้ให้มันเพียงพอเนาะค่ะ ตากเข้าไว้ตากในพื้นที่เจ้าของก็ดีแบบนี้นี่พี่น้องเบิ่ง บ่มีหยังมากวนเลยไก่ก็บ่เห็นเนาะค่ะ ไก่ก็บ่มากวนบ่ได้นั่งไล่ไก่ยากถ้าแม่นว่าตากในหมู่บ้าน ในถนนหลังหมู่บ้านก็ ไล่ไก่อยู่เบิดซาดค่ะพี่น้องค่ะ นั่งไล่ไก่เขาน้ำนี่เฮาบ่ต้องได้ไปไสเลย นั่งไล่ตั้งแต่ไกลเนาะค่ะ อันนี้ก็ตากสิบางๆแน่เนาะค่ะนี่ ได้อันนี้ข้าวสองอุ้ม เมื่อวานข้าวเหนียวเอาขึ้นกับสองอุ้มค่ะพี่น้องก่อนหน้านั้นก็สองอุ้มตอนนี้มีข้าวอยู่แล้วหกอุ้มค่ะพี่น้องตากข้าวไว้ในยุ้งฉาง เอาข้าวเก็บไปแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะอันนี้ก็จะเอาขึ้นมื้อแลงนี่แหละค่ะนี่แห้งแล้วนี่สวยสวยเลยนี่ค่ะ ก็ ข้าวเนาะค่ะก็บ่ได้เก็บเบิด เหลืออยู่อีกทงหนึ่งสามไร่ยังบ่ทันได้เกี่ยวค่ะพี่น้องข้าวเหนียว ก็คงจะได้ตากไว้ถ้ากินนั่นละเพราะว่าเฮือนเฮากินข้าวเหนียวเนาะค่ะ ข้าวเจ้าก็เอาลงตลาด มื้อนั้นเอาลงตลาดไปสองตันสามค่ะพี่น้อง ราคาก็ปีนี้ถือว่าใช้ได้อยู่สำหรับ ก็ ชาวนาเฮาเนาะค่ะก็ถือว่าดีอยู่พี่น้องค่ะเพราะว่าปีที่แล้วนี่เอาข้าวไปขาย ได้สิบบาทก็ยังยากเนาะค่ะปีนี้ได้สิบเอ็ดบาทกว่าเนาะค่ะสิบเอ็ดบาทแปดสิบก็ถือว่า พอขายได้อยู่เนาะค่ะขายไปเลยขายเปียกถ้าเฮาเสียมาตากไปเบิดมันก็หลายแห้งเนาะค่ะ อันนี้ก็ตากไว้เพื่อว่าในอนาคตเฮา ช่วงในการทำนาเฮาก็ต้อง ลงทุนอาจจะเอาไปขายเนาะค่ะพี่น้องขายแห้งเพื่อที่จะเอามาลงทุนต่อไปในการเฮ็ดนาในแต่ละปีคือกันเนาะค่ะ กินบ่เบิดเฮาก็ต้องแบ่งลงตลาดไปนำ เบิ่งคอกไก่พี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วด้วยนี่รอตั้งแต่ไก่เนาะค่ะไก่ก็ เพิ่นได้มาบอกเนาะค่ะว่า ไก่ใหญ่บ่ทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะพวกใดที่เพิ่นสั่งเดือนพฤศจิกายนนำกันเนาะค่ะรอบส่งเดือนพฤศจิให้เลื่อนเป็นเดือนธันวาทั้งเบิดเลยค่ะเพราะว่าไก่ส่งบ่ทันโอ้ยไก่มันใหญ่ บ่ทันค่ะพี่น้องเพิ่นเลี้ยง ก็เลยก็ต้องรอเพิ่นเนาะค่ะบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องหน้าเวียกช่วงนี้มันหลายอยู่ไก่บ่ทันได้มาก็ดีคือกันเพราะว่าเฮาก็สิได้เฮ็ดเวียกแนวอื่นค่ะ เบิ่งนี่คอกไก่ ใส่ตะข่ายล้อมรอบหมดเลย เอากระบะอาหารใส่ให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเหลือตั้งแต่อันตะกร้าให้เอาไข่ ใส่ให้เพิ่นไปไข่เนาะค่ะ อากาศเย็นดีสบายเลยถ้าไก่ได้มาอยู่นี่เนาะค่ะขี่ลงพุ่น สาน้ำให้ปลากิน ด้านล่างปลาก็สิกินขี้ไก่ มีบักหอยมีปลาเนาะค่ะเลี้ยงปลาช่วงนี้ปลาก็เริ่มใหญ่คักแล้วเนาะค่ะเอาหัวอาหารให้กินก็ตุบตับตุบตับ แดดร้อนอยู่ค่ะนี่ ท้องฟ้าเปิดเนาะค่ะเพิ่นพยากรณ์มาพายุเข้ายามใดบ่ฮอดทางนี้จักเที่ยพี่น้องหมู่บ้านข้างกันฝนตกห้ำเข้ากะพองเนาะค่ะแต่ทางนี้ไคดีไคไคแน่อยู่พี่น้องเนาะไคแน่อยู่ค่ะฝนบ่มาห้ามเขาจักเทื่อตั้งแต่ตากเขาบ่ได้ย้านฝนจักเที่ย อืม มื้อนี้เนาะค่ะเอาภาพบรรยากาศไอ้ การเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วเอาเขายุงช้างพี่น้อง มีการเฮ็ดยุงช้างขึ้นมาเพิ่มเนาะค่ะต่อไปก็จะเฮ็ดคอกเฟียงเดี๋ยวจังมาอัปเดตกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะรอติดตามเนาะค่ะแม่เก๋เกษตรบ้านสวนเนาะค่ะว่าตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งจังใดกะอย่าลืมนะคะพี่น้องกดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของแม่เก๋ไว้นำนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะติดตามกันไว้ติดตามกันไปโดนๆวิถีชาวนาวิถีเกษตรบ้านเฮาเนาะค่ะเบิ่งวิธีการใช้ชีวิตในแต่ละมื้อกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นสิมาอัดเฟียงเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ